วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ วันนี้เกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Kitichai พาณิชย์น่านนะคะ เกิดเหตุการณ์พิเศษน้ำท่วมอีกแล้วค่ะ เหมือนปี สี่เก้า อัญเชิญดูนะคะ ตรงข้างหน้านะคะจะเป็นสี่แยกอะไรเหรอ
สี่แยกอมรศรี
สี่แยกอมรศรีนะคะ ทั้งซ้ายและขวา เราเชิญไปดูข้างหน้ากันค่ะ ตามมาค่ะ
อ่าจะไปดู อยากรู้เป็นยังไงไปดู
ตามมาเลยนะคะ
อ้าวสวัสดีครับเฮีย
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่สี่แยกไฟแดงพอดีนะคะ อยู่ด้านทางซ้ายและขวาหน้าหลักของเราจะเต็มไปด้วยแม่คงคานะคะ แม่คงคาน่าเล่นมาก
อ่า
คาดว่าน้ำคงจะขึ้นอีกนะคะ แต่ขอให้ฝนหยุดตกละกันมันจะได้ลงนะคะเนาะ ตอนนี้เรากำลังรอกระสอบทรายจากหน่วยกู้ภัยของทางร้านกิติชัยอยู่นะคะ สักครู่คิดว่าสักครึ่งชั่วโมงน่าจะมาค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงค่ะ